สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันจันทร์เช่นเคยนะครับ ทุกๆวันจันทร์เนี่ยก็จะมีแพ็ค Club Selection สโมสรนะ ให้เราได้เปิดกันทุกรอบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ หลายคนก็ทราบล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้จันทร์นี้นะฮะจะมีสโมสรไหนมาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ผมก็จะมาเปิดเช่นเคยครับ มาดูกันก่อนนะฮะว่านักเตะคนไหนน่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องนี้ก่อนเลยฮะ เป็นข่าวที่เซ็งตามๆกันนะครับ ข่าวยังเป็นทางการออกมาแล้วนะครับว่า ICON พฤหัสบดีนี้นะฮะเป็น ICON ของแอตมาดริดนะครับแล้วตอนนี้ฐานข้อมูลมันมีนักเตะอยู่แค่ สี่ คนมี สอง คน สี่ ร่างนะครับมีเฟอร์นันโด ตอเรสร่างเก่าร่างใหม่กับฟอร์ลันร่างเก่าร่างใหม่แล้วมีความเป็นไปได้ที่ปกติแล้วนะครับผมก็จะเป็นร่างใหม่นะครับนั่นหมายความว่าพฤหัสนี้ก็อาจจะมีแค่ตอเรสร่างใหม่กับฟอร์ลันร่างใหม่แค่สองคนเท่านั้นนะครับให้เราได้เปิดลุ้นกันในพฤหัสบดีนี้ถ้าเกิดไม่มีการอัปเดตเกมเพิ่มนะโอ้โหต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมเช้าเช้าพฤหัสบดีผมจะมาอัปเดตบนหน้าเพจอีกทีนึงนะว่าตกลงแล้วจะเป็นใครบ้างนะครับ อ่ะมาดูแพ็ค Featured Player Club Selection กันก่อนครับ แอตมาดริดนะก็มีตัวที่น่าสนใจอย่างฟอร์เอ่อลุยส์ ซัวเรสนะครับแล้วก็ยานโอบักนะฮะแล้วก็นี่ชาวฟิลิกส์นะครับ ถ้าเกิดใครทำ full แอตมาดริดนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะจริงๆมีนักเตะเก่งๆเยอะนะฮะในเกมนะแอตมาดริดแต่บางคนอาจจะแบบข้ามๆไม่ได้ทำเวลตันหรือไม่ได้ทำแบบ full แอตมาดริดกันนะส่วนใหญ่มาทำสามสโมสรนี่แหละผมว่านะนี่เรอัลมาดริด เรอัลมาดริดนะต้องบอกเลยว่าเป็นแพ็คที่ถ้าเอาที่ค่าพลังความสามารถเนี่ยเป็นแพ็คที่น่าเปิดมากนะเปิดได้ใครก็ถือว่าดีอะถ้าเกิดใครยังไม่มีนะนี่ เบนเซม่าผมก็อยากได้กูตัวก็อยากได้ลามอสเออแต่หลายลามอสบางคนบอกว่ามันเวอร์เวอร์นิดนึงอะแต่ทุกคนคงอยากได้นี่ฮะลาเฟลวารานครับผมด้วยฮะวันนี้ก็อยากได้ที่สุดนะครับผมสำหรับแพ็คมาดริดนะครับ โทนี่โครส โทนี่โครสนะฮะ ค่าพลังดีๆทั้งนั้นอ่ะเอเดนอาซา แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับบอเบเด้ เฟเดริโกบาบาเด้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นบอลดำแล้วนะฮะลูคัสวัตเกสนะครับ อืมถามว่าเปิดได้ใครก็ถือว่าดีถ้าเกิดว่าใครทำ full แล้วมาดริดนะ ค่าพลังสวยๆเยอะครับแล้วก็ สองทีมแข่งแมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสีฟ้าก่อนเลยเดอะบอยนี่มาบ่อยมากอะเป็นตัว feature ที่มาบ่อยมากๆเท่าๆกับโดเมสซี่เลยนะกุนเกโร รู้สึกไอดีนี้ผมยังไม่มีกุลฮะผมก็อยากได้กุลนะ ลาฮีมลาฮีมปีกซ้ายก็เก่งนะครับ อีเดซัน โบโดซินวาครับแล้วก็จอห์นสโตน คายวอลเกอร์นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ นี่กำลังฟอร์มฮอตเลยอิลคายกุนโดกันนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับร่างเก่านะครับ แมนยูนะ อันนี้แมนเชสเตอร์สีแดงนะครับ สีฟ้าสีแดงมาครบครับ ดับบิด เด เค อาร์ นี่ ใครทำ full แมนยู full แมนซิตี้เนี่ย โอ้โห น่าจัดมากนะครับ เอดิสันคาวานี่ฮะ featured players โอ้ยเบอร์เก้า <laughs> พูดถึงเบอร์เก้าแล้ว วันวิซาก้า อืมวันเดเบก ใครอะอิลิกไบยี่เออผมอยากได้ไบยี่อะรอบนี้ผมอยากได้ไบยี่มาก ผมยังขาดเซนเตอร์แบ็ก feature อยู่นะเฟสเฟสเมื่อคืนเล่นดีมากนะ เมื่อคืนผมนอน ดูบอลจบอะ ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งจบประมาณตีหนึ่งครึ่งอะ เออ ผมดูทีไรเสมอทุกทีศูนย์ศูนย์เซ็งจะแพ้ก็ไม่แพ้ <laughs> แต่กองเต้เล่นดีมากอะกองเต้เล่นดีมากเมื่อคืนนะเออนอกเรื่องนิดนึงอันนี้อันนี้ full team ผมนะผมอยากได้คาวานี่มาเติมเต็ม feature นะฮะวันพิซาก้าด้วยนะครับ ที่เป็น feature นะแล้วก็อิลิกไบยี่นะแน่นอนสามคนนี้เป้าหมายของผมนะนี่อิลิกไบยี่นะเป้าหมายผม วันนี้นะฮะ แล้วก็เฟสด้วยนะเฟสด้วยเฟสไม่มี feature นะเป้าหมายผมเป็นอ่าวันนี้นะเป้าหมายสูงสุดของผมเลยอ่ะเออ มาแต่ว่าผมจะเปิดสามทีมนะครับผมขออนุญาตข้ามแอตมาดริดนะ <laughs> ขอข้ามแอตมาดริดเลยกันนะ featured player ล้นทีมฮะไม่อยากขายทิ้ง เอออ่ะมาเปิดที่เรอัลมาดริดก่อนเลย แน่นอนครับอย่างที่บอกไปเป้าหมายเบอร์หนึ่งของผมคือลาเฟลวาลานครับเซนเตอร์แบ็กความเร็วสูงขาดไม่ได้ฮะทีมขาดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ full team นะวารานต้องเป็นตัวยืนเลยนะฮะสำหรับ feature ตัว top ๆของเกมสำหรับเซนเตอร์แบ็กสำหรับผมนะผมชอบสไตล์นี้ฮะหรือว่าอาซาหรือเบนเซม่าก็ได้ครับอยากลองเล่นเบนเซม่าจริงๆจังด้วยมาครั้งแรกครับ เรอัลมาดริด มาสิวารานฮะ ตัวชอบผมเลยฮึบเท้าขวา เท้าขวาเท้าขวาเท้าขวาเบอร์สิบเจ็ดโอ้โห บาสเกต ลูคัสวาสเกส ไม่เอา อือ ถามว่าดีไหมมันก็ดีดีกลางๆนะฮะแต่ว่าไม่อยากได้วันนี้ไม่อยากได้ตอนนี้ คือผมก็ไม่ได้ทำ full team มาดริดนะบอกตรงไม่ได้ทำ full team แล้วมาดริดไงก็เลยอยากได้แบบตัวเก่งๆเท่านั้นก็คือ วารานนะสำหรับเป้าหมายผมนะหลักๆเลยนะฮะแมนซิตี้ครับแมนซิตี้ก็ทำ full team เหมือนกันนะแต่ว่า ช่องสล็อตไม่พอนะยังไม่ได้แบบ save ไว้อะไม่ได้ก็เลยไม่ได้เตรียมรูปให้ดูนี่ ลาฮิมเซอร์ลิงครับกุลอยากได้เดอะบอยมีแล้วครับเดอะบอยมีแล้วอยากได้หลักๆสองคนเนี่ยลาฮิมกับกุล ยังไม่มีสำหรับ ไอ ดี นี้นะ มา มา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 ลาฮิมกุลสองตัวนี้ก่อน ชึบ อีเดซัน โอ้โห ประตูมาก่อนเลย อืม เดี๋ยวไปต้องไปทำสล็อตเพิ่มนะทำ full แมนซิตี้นะ แล้วก็ matchday รอบนี้มีแมนซิตี้แมนยูด้วยไง มา ผมจะเปิดแบบสลับกันไปแบบนี้นะครับ อ่ะ เป็นแพ็คที่ ต้องเปิดมากที่สุดสำหรับผมนะฮะ วันนี้ โอ้ เสียงแหบอยู่เลยครับตอนนี้ <laughs> เอดิสันคาวานี่ คือเป้าหมายผม สี่ คนนะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เตะมี แปด คน เป้าหมาย สี่ คนนะ คาวานี่ วันบิสซาก้า อิลิกไบยี่นะครับ แล้วก็เฟส สี่ คนนี้นะ สี่ คนนี้หมายความว่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมที่ผมจะได้ตัวที่ผมอยากได้นะครับ ส่วนตัวอื่นที่เหลือผมมีหมดแล้วไง ผมมีหมดแล้วนะครับผมที่เป็นฟีเจอร์ มา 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 แต่อยากได้ไบยี่มากเลยตอนนี้เซนเตอร์แบ็กผมยังไม่มีฟีเจอร์เลยไง ลินเลิฟก็ยังไม่มี มีแค่แม็กควายอย่างเดียว คนแรกครับ โอ้โห เด เค อาร์ เซ็ง เฮ้ย เมื่อกี้ก็ได้เอเดซันนี้ก็ได้ เด เค อาร์ โอ้โห มีแล้วไง เด เค อาร์ เซ็งเซ็งมีแล้วเวอร์ชันอื่นน่ะ โอ้ เวลาเป็นแพ็คที่เราตั้งใจจะเปิด เป็นไอดีที่เราตั้งใจจะเปิด มันจะได้เปิดไม่ได้โดนใจแบบนี้ <laughs> อ่ะย้อนมาที่เรอัลมาดริดครับ วาราน วารานมา มา วา วารานมาก่อนเลย วารานนะ ตัวยืนเลย เฮ้ย มาหน่อย โอ้ เฮ้ย คืออะไร ได้ประตูครบเลยครับตอนนี้ โอ้ กูตัว คือ อื้อหือ อีเดซัน เด เค อาร์ กูตัว มาครบเลย รักกันจริง โอ้โห แมนซิตี้ครับ วนกลับมาแมนซิตี้ ลาฮีมมาหน่อย ลาฮีมกับกุล สองคนนี้ ลาฮีมกับกุล ไม่เอาอีเดซันแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ลาฮีมกับกุล ลาฮีมกับกุลเท่านั้น มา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  ฮึบ เออ ไม่ใช่ประตูแล้ว <laughs> เท้าซ้าย เบอร์นาร์โดซินวา ปีกขวา ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องไปจัดเซต จัดสล็อตให้กับฟูลแมนซิตี้บ้างละ ไม่เป็นไร ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ฟีเจอร์เบอร์นาร์โดซินวา ไม่เป็นไร โอเค โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ครั้งที่สองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้ตัวที่ผมอยากได้ โอ้ เสียงยังแหบอยู่เลย คราวนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> วานบิสซาก้า ต้องกดเข้าไป แบบนี้ให้เรารู้ว่า ให้เขารู้ว่าเราอยากได้ฮะ อีริกไบยี่แล้วก็เฟส มา <coughs> ไม่เอา เด เค อาร์ แล้วนะ เอา เด เค อาร์ แล้วจะขว้างโทรศัพท์ทิ้ง <laughs> อย่าขนาดนั้นเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่อยากได้ มา เฮ้ย ผมขอถอนคำพูดครับ ท่านประธานที่เคารพเมื่อกี้บอกว่าจะขว้างโทรศัพท์ <laughs> โอ้โหอะไร โอ้โห เวลาเป็นไอดีเป็นอะไรที่เราตั้งใจอยากได้ตัวที่เราอยากได้มันทำไมเป็นแบบนี้ รักกันจริงประตูเนี่ย โอ้ เปิดแมนยูสองครั้งได้ เด เค อาร์ สองครั้งเลย มาวนมาที่มาดริดครับอย่าบอกนะกูตัวจะมาอีกอะ วาลานวาลานวาลาน วาลานเท่านั้นครับวาลานเท่านั้น วาลานเท่านั้น คนอื่นไม่เอาแล้ววาลานแปดโทนี่โคส ไม่เป็นไร ก็ไม่ใช่ประตูไม่ใช่ซ้ำก็พอละ โอ้จำไม่ได้ว่าโทนี่โคสมีหรือยังไงดีนี้สำหรับฟีเจอร์ ไป ครั้งที่สามของมาดริดครบครับ ครั้งที่สามของแมนซิตี้ครับ มา ลาฮีม กุลเป้าหมายยังเหมือนเดิมฮะ ลาฮีมกุลเป้าหมายยังเหมือนเดิม มาให้พี่หน่อยครับน้อง มาให้พี่หน่อยครับน้องให้ชื่นใจหน่อยอย่าไปทำ squad เพิ่มนะครับโอ้โห พี่ท่าน โอ้โหอะไรกันครับ วันนี้มันคืออะไร วันนี้คืออะไรประตูกี่คนแล้วเนี่ย โอ้โหอีเดซันสอง เด เค อาร์ สองกูตัวหนึ่ง ห้าคนอือหือ พระเจ้าช็อตอยากจะอุทานเป็นภาษาบราซิลอ๋อบราซิลไม่มีภาษาภาษาทางการของบราซิลคือภาษาโปรตุเกส <laughs> โอ้ยยังอารมณ์ดีอยู่อีก อ่ะครั้งสุดท้ายของแมนยูครับอย่าบอกนะพี่ เด เค อาร์ จะมาสามแฮตทริกอะ ไม่เอานะอย่ามาแล้วนะไม่ชอบขี้หน้าแล้วนะ เด เค อาร์ ไม่เอานะไม่เอา เออย้ำอีกทีนึงครับวันนี้ <laughs> วานบิซาก้านี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกเลย อิลิกไบยี่แล้วก็เฟสที่เหลือไม่เอาที่เหลือไม่เอาเอาสี่คนนี้ โดยเฉพาะไบยี่เนี่ยอยากได้ไบยี่มากที่สุดนะเซนเตอร์แบ็กผมมา เด เค อาร์ อย่านะ เด เค อาร์ อย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ มาฮึบเออเสื้อแดงไม่ใช่ เด เค อาร์ และเท้าขวา เจ็ดคาวานี่โอเค เอลมาทาดอยังดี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 ผมยังไม่มีฟีเจอร์คาวานี่เลยไอดีนี้ยังดียังดีโอเคนึกว่า เด เค อาร์ มาจะซัดแฮตทริกแล้ว โอเคโล่งใจ ดวงดวงไม่ดีเลยอะดวงไม่ดีเลย มาดูทีมผมฮะจัดเข้าทีมเลยคาวานี่ นี่เห็นไหมที่บอกว่าอยากได้ไบยี่เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กฟีเจอร์ผมยังไม่มีเลย มีแต่ฟิลโจนเนี่ยที่แบบจะ เก่งๆ <laughs> อ่าแทนที่คาวานี่ base player ไปเดี๋ยวค่อยไปทำเวลตันทีหลังนะครับ เอามาแทนเป็นตัวจริงแรดฟอร์ดเลยแล้วกันนะแรดฟอร์ดเวอร์ชันที่ผมมีเนี่ย ยืน ซี เอฟ ตันแค่เก้าสิบเลยไงอันนี้คาวานี่ยังไม่ได้ทำเวลเลย ตันเก้าสิบแล้วดูเดี๋ยว เด เค อาร์ ผมมีแล้วเวอร์ร่างเก่าแล้วก็มาร่างใหม่อีกสองเนี่ยไบยี่ ยังไม่มีเซนเตอร์แบ็กฟีเจอร์เลย อ่ะนี่ฮะสรุป นักเตะที่ผมได้วันนี้โอ้โหผู้รักษาประตูห้าคนฮะใครอยากให้รีวิวนักเตะคนไหนคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผมเปิดได้หรือตัวที่ผมเปิดไม่ได้ก็ตามครับคอมเมนต์ได้เลยครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ